เอ้ย เราต้องอาบน้ำเจ้าชายด้วยอ่ะโอ้ย <laughs> เจ้าชายนี่แผลตัวเลอะมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะอาบน้ำให้กับเจ้าชายเรียบร้อย
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้พี่ฝนมีเกมเจ้าหญิงน่ารักน่ารักมาฝากค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องแต่งตัวเจ้าหญิงให้สวยเพื่อไปงานเลี้ยงในพระราชวังนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองแต่งตัวเจ้าหญิงกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ว้าวดูสิ เจ้าหญิงของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราวัดตัว อันนี้คือช่วงอก เราจะต้องใส่ตัวเลขลงไปจ้า 95 แล้วก็วัดช่วงเอว ใส่ตัวเลขลงไป 70 โอ้โห เอวเล็กมากๆเลยนะคะ เซนติเมตร <laughs> แล้วก็วัดช่วงขา 84 ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงของเราหุ่นดีมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ดูซิว่าเราจะสามารถใส่เสื้อผ้าแบบไหนได้บ้าง ว้าว มีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห ชุดสีฟ้าแบบนี้ก็สวยนะคะ สีม่วงก็น่ารัก สีเขียวก็สวย พี่ฝนคิดว่าสีชมพูน่ารักมากๆเลย แต่เอ๊ะ มีชุดเหมือนกับเจ้าหญิงเอลซ่าด้วย สีฟ้า เปล่งประกายระยิบระยับ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งตัวอื่นๆอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิ เจ้าหญิงหัวเราะใหญ่เลย เอาล่ะมีมงกุฎด้วย ว้าว มงกุฎแสนหวาน นี่มีมงกุฎเข้ากับเสื้อผ้าของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับตกแต่งเยอะมากๆเลย อันไหนดี มีสีฟ้าหรือเปล่า นี่ไงได้แล้ว น่ารักมาก เราใส่มงกุฎใส่ต่างหู แล้วก็เราจะต้องใส่สร้อยคอ โอ้โห ชุดจัดเต็มมากๆเลยนะคะเนี่ย เจ้าหญิงของเราสวยมากๆเลย เอ๊ะ เราจะต้องประดับตกแต่งช่อดอกไม้ไปงานเลี้ยงด้วยค่ะ มีให้เราเลือกอยู่3แบบ มีดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกลีลาวดีนะคะ เราจะต้องใส่ลงไปให้ถูกช่อง นี่เลย ใส่ตรงไหนล่ะ นี่ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ใส่ดอกทานตะวันไว้ตรงนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ว้าว สวยมากๆเลย ดูสิ น่ารักมาก <laughs> เจ้าหญิงของเราโยนดอกไม้ลงไปซะละเฮ้ย เรายังไม่ได้อาบน้ำหรอคะเนี่ย เอ้า แล้วแต่งตัวไปเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้อาบน้ำ แย่แล้วค่ะ เราจะต้องพาเจ้าหญิงของเราไปอาบน้ำทำสปาซะแล้ว ขั้นตอนแรกเราจะต้องนำโฟมล้างหน้านะคะ เป็นแบบธรรมชาติซะด้วยสิ ใบไม้ร่วงลงมาเต็มเลย ล้างทำความสะอาดใบหน้าของเจ้าหญิงดูสิ ฟองขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยยืนอยู่กลางธรรมชาติ โอ้โห พอล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำความสะอาด ล้างใบหน้าให้เกลี้ยงเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมา อะไรเอ่ย <laughs> โกนขนคิ้ว โอ้โห ดูสิ พอใกล้ๆเนี่ย ขนคิ้วของเจ้าหญิงของเรารกมากๆเลย ต้องโกนแล้วค่ะ ชึบ ชึบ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  ตกแต่งเล็กน้อย ดูสิ สวยขึ้นมามาก หลังจากนั้นเราจะต้องเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ เอาสีอะไรดีล่ะ เรายังไม่ค่อยอยากเสียตังค์ตอนนี้ ขอเป็นสีม่วงที่เขาให้เราฟรีดีกว่าเนาะ นี่สีม่วงก็สวยนะคะ ทาลงไปเลย ว้าว สวยมากๆ เปล่งประกายระยิบระยับ มีเครื่องประดับด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง เอามาติดตรงนี้ ดูสิ น่ารักมากจ้า อุ้ยชอบจังเลยค่ะพี่ฝนค่ะ <laughs> แล้วก็เราจะต้อง ทาอายแชโดว์นะคะ สีอะไรดีล่ะ มีให้เลือกนี่ ขอเป็นสีฟ้าดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราใส่ชุดสีฟ้าเป็นเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ ทาลงไปเลย จุ๊บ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  แล้วก็ติดขนตา เย้ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะใช้นี่เลยค่ะ คอนแทคเลนส์สีม่วงเปลี่ยนสีตาเล็กน้อย ให้ดูแวววาวเปล่งประกาย โอ้ยสวยจังเลย <laughs> แล้วก็เราจะติด ตรงหน้าผากนิดนึงนะคะ ให้ดูเหมือนกับว่าเราอยู่ในราชนิกูล แล้วก็ปัดแก้มเล็กน้อย เย้ สีชมพูน่ารักจัง ทาลิปสติกสีหวาน อันไหนดี สีชมพูอันนี้เป็นไงบ้างนะ สีจะจืดไปหรือเปล่า พี่ฝนคิดว่าสีชมพูอันนี้จืดไปนะคะ เราจะต้องทาสีแดงดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง <laughs> สีแดงดีกว่า เห็นมาแต่ไกลเลยจ้า ปึ๊บ เรียบร้อย จุ๊บจุ๊บ สวยมากค่ะ ดูสิเราสามารถเก็บเงินมาได้เยอะเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้อง โอ้โห ต้องทำผมงั้นเหรอ แต่เจ้าหญิงของเราเนี่ยทำไมผมรกรุงรังเลอะเทอะขนาดนี้ <laughs> ไปทำอะไรมา โอ้โห ดูสิ สงสัยไม่ได้สระผมมาหลายวัน แล้วแต่งหน้าไปแล้วเนี่ยทำไมเพิ่งจะมาสระผม โอ้โห โอ้ยมีเหาด้วย เราจะต้องกำจัดเหา กำจัดสิ่งสกปรกออกไปก่อนนะคะ นี่เจ้าวายร้ายออกไปจากผมของเจ้าหญิงของฉันนะ ไม่มีทางหรอกมนุษย์ ฉันจะต้องอยู่ในนี้ โอ้โห สิ่งสกปรกออกไปแล้วค่ะ เราจะต้องปัดฝุ่น ทำไมไม่สระไปเลย <laughs> อะไรเนี่ย ให้เรามาปัดฝุ่นทำไม มีหยากไย่ต่างหาก อ่ะ ปัดก็ปัด เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำยา อันไหนดี นี่น้ำยาสระผมกลิ่นวัวซะด้วย <laughs> กลิ่นน้ำนมค่ะ มาสระให้เรียบร้อย จึ๊บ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  มีใครสระผมหลังจากแต่งหน้าบ้างเนี่ยไม่มีนะ มีเจ้าหญิงคนเดียว <laughs> โอ้ย อย่างนี้หน้าที่แต่งมาก็เลอะหมดสิคะ แย่เลย เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าเครื่องสำอางของเจ้าหญิงของเราเนี่ยจะกันน้ำได้นะคะ โอ้โห ดูสวยเปล่งปลั่งระยิบระยับ หลังจากที่เราสระผมแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องนี่ทำผมเล็กน้อย มีเครื่องม้วนผมนะคะ ให้ผมของเราหยิกหยิก <laughs> หยิกเกินไปไหม <laughs> มีอย่างอื่นให้เลือกเปล่า อันไหนอะอันนี้คืออะไรอะ ลองเลือกดูสักอันหนึ่งนะคะ อันไหนดีนี่ อันนี้ดีกว่า อ๋อ เราสามารถ โอ้โห เดดล็อกมาเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ผมเจ้าหญิงของเราเป็นแบบขดๆน่ะ เราอยากจะให้ผมเจ้าหญิงนะคะ เป็นแบบผมยาวตรงสลวยดีกว่าเนาะ นี่ ใช้ตัวหนีบ ที่หนีบผม <laughs> ตัวหนีบ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วจ้า เฮ้ย เจ้าหญิงของเราผมยาวสลวยแล้วก็ตรงแล้วนะคะ หลังจากนั้น เราสามารถทำอะไรต่อ ดูเหมือนว่าเขาจะมีนี่ มีหวี ใช้เงินซื้อก็แล้วกัน นี่ หวีนิดหน่อย ว้าว มีเปล่งประกายขึ้นมาด้วยเนาะ มีแสงระยิบระยับขึ้นมา เอาล่ะ น่าจะเรียบร้อยสวยแล้วนะคะ เรายังมีเครื่องมืออันอื่นให้เราเลือกอีกหรือเปล่า เอานี่ไง มีที่ติดผม มีกิฟต์ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย ว้าว อันนี้คือสร้อยนะคะ สร้อยที่เอาไว้ประดับบนหัว เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีน้ำหอม นี่ฉีดกลิ่นส้มลงไปก็แล้วกัน น่าจะโอเคเนาะ ว้าว น้ำหอมของเรามีประกายระยิบระยับด้วยค่ะ ดูสิ สวยมาก มี glitter เย่ เรียบร้อย <laughs> ข้ามขั้นตอนไปเยอะมากๆเลยค่ะ ไปแต่งตัว ไปแต่งหน้า แล้วก็มาทำสปาผม แถมยังต้องไปแต่งตัวเจ้าชายอีกเหรอ โอ้โห คราวนี้เราจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวเจ้าชายด้วยนะคะ ดูซิว่าเจ้าชายของเราจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องยังไง แต่งหน้ายังไง ทำผมแบบไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้โห เจ้าชายสิวเต็มเลย โอ้ย หนวดก็ไม่ได้โกน โกนหนวดก่อน ชึบ บีบสิว โอ้โห ครีมรักษาสิวแบบนี้ดีมาก ซื้อที่ไหนได้เนี่ย <laughs> ทาแล้วหายเลย เจ้าชายสงสัยไม่ได้อาบน้ำนะคะเนี่ย โอ้โห ต้องล้างทำความสะอาด ชึบ ชึบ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  ทำไมสกปรกจังคะ เจ้าชายคนนี้แย่จังเลย เอาล่ะ เราจะต้องคอยล้างหน้าทำความสะอาด ไม่รู้ว่าจะต้องไปอาบน้ำหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้หน้าหล่อแล้วจ้า เย้ <laughs> ตบมือให้ด้วย เราสามารถมาร์กหน้าได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องเลือกส่วนผสมให้กับเจ้าชาย โดยจะต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยนะคะ ใส่ดอกกุหลาบ แล้วก็นมสด โอ้โห สูตรนี้เพิ่งเคยเห็น แล้วก็แตงกวา อันนี้น้ำยาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นน้ำยาเพิ่มความหล่อ โอ้โห ดูสิเจ้าชายของเรา จะต้องมาร์กหน้าใสๆลง โอ้โห น่ารัก <laughs> ออกมาหล่อมากแน่ๆ ทาลงไปเลย นี่ มาแล้วเจ้าชายขา ทาลงไปเลยนะคะ ได้เลยครับ โอ้โห มาร์กหน้ากลิ่นหอมมากๆเลย ผมจะต้องออกมารูปหล่อแน่นอน <laughs> เจ้าชายดูสิ แล้วก็อันนี้คือเครื่องอะไรเอ่ย พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องอบไอน้ำนะคะ แต่เป็นเฉพาะใบหน้านี่ รสมะนาวกลิ่นมะนาว โอ้โห ดูสิ หน้าใสเลยอะโอ้ ใสกิ้งเลย <laughs> ตบมือด้วย เอ้ย เราต้องอาบน้ำเจ้าชายด้วยอะโอ้ สุดยอด ดูดิ <laughs> ตั้งแต่เล่นเกมแต่งตัวเจ้าหญิงมา มีเกมนี้แบบต้องอาบน้ำเจ้าชายด้วย โอ้โห ใส่หมวกคลุมผม โอ้ <laughs> น่ารักมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยเป็นปืนยิงฟอง โอ้ <laughs> ปืนยิงฟองอ่ะ แล้วยิงทำไมอ่ะ ทำไมไม่อาบน้ำไปเลยอ่ะเจ้าชาย อ๋อ อันนี้ไง แล้วก็เป็นครีมอาบน้ำนะคะ เทลงไป แถมเราต้องขัดตัวอีกต่างหากดูสิ โอ้ย <laughs> เจ้าชายนี่แผลตัวเลอะมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะอาบน้ำให้กับเจ้าชายเรียบร้อย เจ้าชายเป็นอะไร อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ขำมากเลยเจ้าชายจี้มาก โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถพาเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายไปงานเลี้ยงหิมะได้แล้วจ้า ว้าว เจ้าหญิงเจ้าชายเดินมาแล้ว เรามีหน้าที่โปรยดอกกุหลาบจึ๊บจึ๊บจึ๊บมาแล้วค่ะ หูยถ่ายรูปด้วย <laughs> โตดูเจ้าหญิงเราดูสิ โอ้โห เซิร์งใหญ่เลย ถ่ายรูปเจ้าชายหน่อย แชะนี่ เจ้าชายก็ทะเลนหน้าดูเลยนะคะ ดูดิคู่นี้เข้ากันดีจังเลย <laughs> เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ของพี่ฝน สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายจ้า เจ้าหญิงจุ๊บจุ๊บ <laughs>